สวัสดีนะคะแม่แม่สวัสดีนะคะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อจ้ะสวัสดีนะคะ <coughs> ยืดเส้นยืดสายนะคะยืดเส้นยืดสายสักหน่อยนะคะ <coughs>
โอ้ย เออ
แอบกินหญ้าพี่บัวแอบกินหญ้าพี่บัว ไปเดินไปเลย รักหญ้าเด้อรักหญ้าเด้อ อ่ะตี
ไป โอ้ย โอ้ย ไป
ไป เออเดินไปเลย เอา
โยไงอ่ะก็
ไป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  โตแล้วโตแล้วเดินได้ เอากระลาดได้ก็พูดกับบื้อ <laughs> วอมวอมวอม
เออครับ รู้แล้วนะ
มูจีทางเกาะหน้า ฮะ มูจีน่ะจีทางน่ะ อ่ะบอ ไอ้ตีไปเลยตี ฮะ พอ แม่แม่บอกอยากเห็นตีเล็กเดิน แม่ <laughs> แม่บอกอยากเห็นตีเล็กเดิน เออ นะคะ ประมาณนี้นะคะแม่แม่ประมาณนี้นะคะ เออนี่อยู่จีแกรอในเฮ้ยนี่ นี่บ้านบุญทองค่ะแม่แม่บ้านบุญทอง อันนี้ก็ บ้านอุบุญ นี่เป็นบ้านอุบุญค่ะ บ้านอุบุญ นี่ก็เป็นม้าเหล็กค่ะแม่แม่นี่ ม้าเหล็ก โอ้ยลุงโยแล้วเนอะลุง
ฮะ
ไปเจ้าแล้วเนอะว่างเต้นไงเนี่ยล่ะ
รอ
จับบอลจิบจัวสันไป
บ่ได้
บนวังดีฮะ เบื่อหนวดเจมมึงว่างเต้นไงเนี่ย
บีเอ้ยซอยปอก็ไปยกเราก็คือหน่อย
เก็บบ่กับบื้อเฮ้ย
ดูไหมจะบีจริงๆดีอ่ะ
เออเออ
ไปชุ่มเชี่ยนุ่มเจ้า จะดูนุ่ม
<laughs>
แต่พี่ยกรอจีเลยรอ
มึงออกเดินบ่
เจียนคือเรียกอะไรไป
ทักทีไม่ ที่ไม่ไม่ได้ก็นู่น เอาไปคืนเขา
คืนใครอะยาย คืนใครไม่ใช่ช้างป่าได้นี่
พ่อมันนู่น
โอ้ไปไกลมากแล้วตีเล็กเดินไม่ทันเลย มุดจีมาแน่บืนบ่ เออเข้าไปตรงนี้ทางลัด <laughs> เออย่ามันมันย่ามันอยากไปกับป้ายซื่อๆสิ เอื้องคำเอื้องคำ
มันต้องใส่แง่เหรอ
ใส่แยงแล้วพอใส่แยงแล้วเนาะ
ใส่แง่มันทั้งทีม้วน มันมีหมดจับเด้
ใหญ่แล้ว ผมมีคนยกแยงให้ตีแยงกันนักโพด ฮะ